Autonomous car หรือระบบขับเคลื่อนรถยนต์อัตโนมัติคืออะไร แล้วมีกี่ระดับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกันครับ และก่อนที่จะไปรับชมข่าวสาร ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คงต้องยอมรับว่าคำว่า Autonomous car มาพร้อมกับยุคแห่งรถยนต์ไฟฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการมาของรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Tesla ที่มีระบบ Auto Pilot โดยรถสามารถเคลื่อนที่ได้เอง เพียงแค่กรอกว่าเราจะไปที่ไหน รถก็สามารถพาเราไปส่งได้ถึงปลายทางได้เลย แต่จริงๆ แล้วระบบ Autonomous car ไม่ได้อ้างอิงว่าจะเป็นรถยนต์ประเภทไฟฟ้าเท่านั้น ไม่ว่าจะใช้เชื้อเพลิงแบบไหน ก็สามารถเป็นรถยนต์ระบบนี้ได้ทั้งนั้น ซึ่งเจ้า Autonomous car นั้นก็มีการแบ่งระดับการทำงานเอาไว้เช่นกัน และหน่วยงานที่ทำการแบ่งประเภทเอาไว้นั่นก็คือ Society of Automotive Engineers หรือ SAE International หน่วยงานเดียวกับที่แบ่งเกรดน้ำมันเครื่องที่เราเห็นกันเป็นประจำนั่นเอง โดยหน่วยงานนี้ได้ทำการแบ่งระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเอาไว้ทั้งหมด 6 ระดับดังนี้ SAE Automation Level 0 ระดับนี้ตัวรถจะไม่มีระบบอัตโนมัติอยู่เลย ผู้ขับขี่ที่เป็นมนุษย์จะทำหน้าที่ในการควบคุมเองทุกอย่าง ทั้งพวงมาลัย เบรก คันเร่ง เรียกได้ว่าตั้งแต่รถยนต์คันแรกของโลกจนถึงยุคปัจจุบัน รถยนต์ส่วนใหญ่ที่วางจำหน่ายอยู่ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในระดับนี้นั่นเอง SAE Automation Level 1 ในระดับนี้ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติจะเริ่มเข้ามาช่วยเหลือผู้ขับขี่ในบางส่วนแล้ว เช่น ระบบ Adaptive Cruise Control ที่ควบคุมคันเร่งได้อัตโนมัติ lane keeping ที่ควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเส้นทางเดินรถโดยอัตโนมัติ เป็นต้น โดยการทำงานของระบบอัตโนมัติจะไม่ทำงานพร้อมกัน และคนขับยังคงต้องเป็นคนมองเส้นทางอยู่ และพร้อมที่จะกลับเข้าไปควบคุมได้ตลอดเวลา โดยทาง SAE ให้คำจำกัดความในระดับนี้ง่ายๆว่า hand on ซึ่งหมายถึงคนขับต้องจับพวงมาลัยอยู่ตลอดเวลานั่นเอง SAE Automation Level 2 ระบบนี้จะคล้ายกับ Level 1 เพียงแต่ว่าระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติจะทำงานพร้อมกันตั้งแต่ 2 อย่างขึ้นไป อย่างเช่นระบบ Pilot Assist ของ Volvo ที่เมื่อตั้งระบบ Adaptive Cruise Control ให้ทำงาน ระบบจะทำการปรับความเร็วให้อัตโนมัติตามที่เราตั้งค่าเอาไว้ และปรับความเร็วไปตามความเร็วของรถยนต์คันหน้าได้ พร้อมกันนี้ระบบก็จะเข้ามาควบคุมพวงมาลัยและเบรกด้วย ทาง SAE จึงนิยามในระดับนี้ว่า Hand off หรือปล่อยมือได้ แต่ผู้ขับขี่ก็ยังคงต้องตรวจสอบเส้นทางด้วยสายตาตัวเองอยู่ตลอดเวลา และต้องพร้อมกับเข้าไปควบคุมรถด้วยตัวเองได้ทุกวินาทีเช่นเดิม SAE Automation Level 3 ในระดับนี้จะเพิ่มความสามารถของระบบอัตโนมัติเข้าไปให้มากขึ้นอีก ทั้งการเร่งคันเร่ง การควบคุมพวงมาลัย การเปลี่ยนเลน การเบรก การจอดเข้าซอง เป็นต้น รถจะทำหน้าที่เองทั้งหมดโดยอัตโนมัติ แต่ยังไม่สามารถทำงานได้ครอบคลุมถึง 100% ดังนั้นระบบนี้ยังคงต้องการให้ผู้ขับขี่นั่งอยู่ในตำแหน่งคนขับอยู่ และพร้อมสำหรับการเข้าควบคุมรถได้ทุกเมื่อถ้าระบบต้องการความช่วยเหลือ จึงมีนิยามของระบบนี้ว่า Eye off ซึ่งหมายความว่าคนขับสามารถปิดตานั่งรถไปได้ แต่ถ้าระบบร้องขอให้ควบคุมเมื่อไหร่ คนขับต้องเข้ารับหน้าที่ต่อทันที โดยในปัจจุบันขั้นสุดของรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติก็ยังคงอยู่ในระดับนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Auto Pilot ของ Tesla หรือ Audi A8 ก็ตาม รวมทั้งยังไม่มีกฎหมายประเทศไหนที่อนุญาตให้เดินรถได้โดยปราศจากคนในตำแหน่งผู้ขับขี่ SAE Automation Level 4 รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติในระดับนี้จะเป็นระบบที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากมนุษย์อีกต่อไป รถยนต์จะทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนเองทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มสตาร์ทรถไปจนถึงดับเครื่องเมื่อถึงจุดหมายปลายทาง จึงมีการนิยามในระดับนี้ว่า Mind Off นั่นคือไม่ต้องคิดอะไรเลย ทำหน้าที่เป็นเพียงผู้โดยสารเพียงอย่างเดียว แต่ตัวรถยนต์ยังเป็นรูปแบบเดียวกับรถยนต์ในปัจจุบัน นั่นก็คือยังมีพวงมาลัย คันเร่ง แป้นเบรกเหมือนเดิม ปัจจุบันยังมีการทดสอบรถ Autonomous car ในระดับนี้อยู่ อย่างเช่น WAYMO ของ Google และ Self-driving car ของ Uber SAE Automation Level 5 ขั้นสูงสุดของรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ที่เราเคยเห็นกันในหนังไซไฟกันอยู่เป็นประจำ นั่นคือรถยนต์ที่สามารถขับเคลื่อนได้เองอย่างสมบูรณ์แบบ มนุษย์อย่างเราทำหน้าที่นั่งไปเพียงอย่างเดียว เมื่อถึงจุดหมายปลายทางก็ลง ดังนั้นในห้องโดยสารจึงไม่จำเป็นต้องมีพวงมาลัยเพื่อใช้ในการควบคุมเลย ซึ่ง SAE นิยามเอาไว้ว่า steering wheel optional หรือพวงมาลัยเป็นเพียงตัวเลือกในการควบคุมเท่านั้น ดังนั้นการออกแบบจึงเน้นเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด พวงมาลัยเป็นเพียงส่วนประกอบที่ยุบตัวซ่อนเอาไว้ไม่ให้เกะกะ ซึ่งคาดการณ์กันว่าถ้า Autonomous Car Level 4 ทำงานได้สมบูรณ์แบบเมื่อไหร่ Level 5 ก็จะตามมาในระยะเวลาที่ไม่นานอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นข้อมูลความรู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เราได้นำมาฝาก หากชื่นชอบช่วยกดไลค์ให้ถึง 5,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ